ศรีกรุงประกันชีวิตจัดให้ เจาะลึกทุกประกัน เข้าใจทุกประเด็น ครบถ้วนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ กับรายการชี้เป้าประกันปัง โดยศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์
By ศรีกรุงไลฟ์โบรกเกอร์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการชี้เป้าประกันปังจากศรีกรุงประกันชีวิต ซึ่งเป็นรายการที่เราจะพาพี่ๆนายหน้ามารู้จักความคุ้มครองประกันชีวิตในแผนต่างๆ และที่สำคัญไปกว่านั้น เราจะมีการเชิญวิทยากรชั้นนำจากบริษัทประกันภัยต่างๆ มาร่วมให้ข้อมูลกับเราด้วยค่ะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของประกันสุขภาพ ซึ่งตัวประกันสุขภาพค่ะ จะให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ไม่ว่าค่ารักษาพยาบาลนั้นจะเกิดจากการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุก็ตาม หลายคนอาจจะคิดว่าหากวันนี้เราสุขภาพแข็งแรง ประกันสุขภาพจึงยังไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น เพราะว่าหากเราไม่ป่วยแล้วเราไปซื้อประกันสุขภาพ มันไม่คุ้มกับค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปจริงไหมคะ แต่จอยต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ว่าประกันสุขภาพหรือประกันอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ก่อให้เกิดความคุ้มค่ะ แต่เอาไว้เพื่อบรรเทาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของเราค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่า ความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหรือสุขภาพของเรานั้น ณ วันนี้มีมากขึ้นทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือมลภาวะต่างๆ โรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ รวมทั้งร่างกายของเราที่เสื่อมถอยไปตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ และมีความสำคัญเพื่อรองรับความเสี่ยงในอนาคตเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่เราจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติเหตุ หรือโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียเงินเป็นจำนวนมากก็ได้นะคะ โดยในคลิปนี้เรามีแผนประกันสุขภาพจากกรุงเทพประกันชีวิตมาฝากทุกๆท่าน จะเป็นแผนอะไรกันนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิการมารยพร ฝ่ายฝึกอบรมจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันสถานการณ์สุขภาพนะคะของทั่วโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตอย่างมากมาย อย่างสถานการณ์ที่ผ่านมาเช่นช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนเรานะคะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองกันมากขึ้น อีกทั้งค่ะ พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็เปลี่ยนไปจากอดีต ในปัจจุบันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนั่งทำงานที่หน้าจอเป็นเวลานาน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านั้นค่ะ ล้วนส่งผลทำให้เกิดนะคะ อันตรายกับร่างกายเราได้ เช่น อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นั่นเองค่ะ ยังรวมนะคะ ในส่วนของพฤติกรรมการกินอีกด้วย การที่คนในปัจจุบันค่ะ หันมาทานอาหารจานด่วน หรืออาหารพวกฟาสต์ฟู้ดแปรรูปมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นโรคนะคะ ในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส ได้ ตัวกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส นะคะ ก็คือ Non-Communicable Disease นั่นเอง ตัวกลุ่มโรคนี้นะคะ จากสถิติเนี่ยพบว่าปัจจุบันได้พร่าชีวิตผู้คน ในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ แน่นอนนะคะว่าโรคภัยไข้เจ็บมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงและทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวประกันสุขภาพเองนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะมารองรับในเรื่องนี้โดยตรง ก็มีการพัฒนาและเพิ่มความคุ้มครองให้มันครอบคลุม ต่อความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น วันนี้ค่ะ ถ้าให้พูดถึงในภาพรวมตลาดของประกันสุขภาพในธุรกิจประกันชีวิต ทุกบริษัทค่ะ จะออกนะคะ ตัวประกันสุขภาพที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน นั่นก็คือ New Health Standard ค่ะ และถ้าถามว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพที่ทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตของเรานะคะ ออกมาจำหน่ายให้กับทุกๆท่านนะคะ เป็นแบบอะไรนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะเป็นแบบ New Health Standard นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงข้อดีของ New Health Standard นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สี่ ประเด็นใหญ่ๆค่ะ ในส่วนของประเด็นแรกนะคะ ก็จะมีการเพิ่มคำนิยามเพิ่มขึ้นค่ะ คำนิยามที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นทั้งหมด สี่ คำนิยามค่ะ คำนิยามแรกนะคะ นั่นก็คือคำนิยามของการฉ้อฉลประกันภัยนั่นเองนะคะ ก็คือการที่ผู้เอาประกันนะคะ เรียกร้องผลประโยชน์ค่าสินไหมทดแทนโดยทุจริต เช่นปลอมแปลงเอกสารค่ะ ในส่วนของคำนิยามที่สองนะคะ ก็คือคำนิยามของผ่าตัดใหญ่ คำนิยามที่สามนะคะ เพิ่มคำนิยามของคำว่า Day Surgery นั่นก็คือการเข้ารับการผ่าตัดโดยที่ไม่ต้องนอนพักเป็นผู้ป่วยในค่ะ ซึ่งข้อดีของ Day Surgery นะคะ ก็คือจะช่วยลดในส่วนของค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยค่ะ โดยค่าใช้จ่ายที่หายไปนะคะ ที่ช่วยลดก็คือในส่วนของค่าห้องค่าอาหารที่ผู้ป่วยต้องนอนพัก เพราะ Day Surgery เนี่ยผ่าตัดเสร็จกลับบ้านได้เลยนั่นเองค่ะ และในส่วนคำนิยามสุดท้ายนะคะ ก็คือเพิ่มในส่วนของคำนิยาม ผ่าตัดเล็กเข้ามาค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของคำนิยาม จากนั้นค่ะตัวของ New Health Standard นะคะ ได้มีการลดในส่วนของข้อกำหนดทั่วไปนะคะ ลดลงจากเดิม ยี่สิบหก ข้อค่ะ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ข้อเท่านั้นค่ะ ในส่วนประเด็นที่สามนะคะ ก็คือมีในการเพิ่มเงื่อนไขทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงื่อนไข Co-payment นะคะ ก็เพิ่มเข้ามาใน New Health Standard ค่ะ เงื่อนไขการกลับมาต่ออายุสัญญาภายใน เก้าสิบ วันนะคะ เงื่อนไขอีกตัวหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือหน้า ห้า หลัง สาม ก็คือการนับสภาพหรือโรคที่เป็นมาก่อนเอาประกันภัยนั่นเองค่ะ เงื่อนไขที่สี่นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขการปรับเบี้ยนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ในส่วนของการปรับเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นการปรับเบี้ยรายบุคคลใช่ไหมคะ แต่ตัว New Health Standard เนี่ยจะเป็นการปรับเบี้ยทั้งพอร์ตค่ะ และในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือการจัดหมวดหมู่ความคุ้มครองค่ะ จากของเดิมค่ะ ที่ในหมวดหมู่ของความคุ้มครองเนี่ยมีเพียง แปด หมวดหมู่นะคะ ของใหม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ มากถึง สิบสาม หมวดหมู่เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเปรียบเทียบค่ะ แล้วเวลาลูกค้าเนี่ยมาดูในส่วนของความคุ้มครองที่ตัวเองได้รับนะคะ หรือที่ตัวเองซื้อไปในกรมธรรม์นั้น ลูกค้าก็สามารถดูได้ โดยเขาจะแยกเป็นหมวดแต่ละหมวดชัดเจน แต่ละหมวดเนี่ยคุ้มครองเท่าไหร่นะคะ ในตารางกรมธรรม์ก็จะแยกไว้ให้ชัดเจนค่ะ
New Health Standard มีผลดีต่อลูกค้ายังไงคะ
ค่ะ ในส่วนของประเด็นคำถามเมื่อสักครู่นะคะ ที่ถามว่าตัว New Health Standard เนี่ยส่งผลดีต่อลูกค้ายังไง ถ้าให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ก็คือตัวเก่านะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีการเคลมเยอะเนี่ย บริษัทมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการต่ออายุในปีถัดไปได้ แต่ในส่วนของ New Health Standard ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเคลมเยอะแค่ไหนนะคะ บริษัทไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธรับประกันในปีถัดไป เว้นแต่ค่ะในกรณีที่ลูกค้าฉ้อฉลประกันภัย นั่นก็คือการเบิกเคลมเกินความจำเป็นทางการแพทย์ หรือใช้ข้อมูลนะคะ ทางการแพทย์ที่เป็นเท็จนั่นเองค่ะ ซึ่งทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ก็มีตัวประกันสุขภาพที่เป็นมาตรฐานใหม่หรือ New Health Standard นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Happy Health Premier นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Happy Health Premier นะคะ แน่นอนจะมากับความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าห้องค่ะ ที่ครอบคลุมค่าห้องพักเดี่ยวมาตรฐานทุกโรงพยาบาลนะคะ หรือวงเงินสูงสุดนะคะ ตัววงเงินสูงสุดเนี่ยก็แล้วแต่แผนที่ลูกค้าเลือกทำค่ะ สูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมแพทย์ผ่าตัดนะคะ ตัวนี้นะคะ จะให้ความคุ้มครองนะคะ ตามที่จ่ายจริงนะคะ ไม่อ้างอิงคู่มืออัตราค่าธรรมเนียมทางการแพทย์ค่ะ สาม ค่ะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าล้างไต ค่ารักษาโรคมะเร็งแบบผู้ป่วยนอกนะคะ ตัวนี้จะให้วงเงินเหมาจ่ายตามจริงต่อปีกรมธรรม์สูงถึง ห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ค่ะ และ สี่ นะคะ หากผู้ป่วยได้รับคำวินิจฉัยจากแพทย์นะคะว่าป่วยนะคะ เป็นผู้ป่วย หนึ่งใน ห้า อาการวิกฤตนะคะ ก็จะได้รับเงินก้อนไปเลยสูงถึง สามแสน บาทค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าตัว Happy Health Premier ตัวนี้นะคะ เหมาะสมกับใครนะคะ ก็จะต้องบอกว่าเหมาะสมกับทุกคนเลยค่ะ ทั้งผู้ที่ไม่เคยมีสวัสดิการใดๆ ไม่เคยมีประกันสุขภาพใดๆมาก่อนนะคะ ต้องการประกันสุขภาพเพื่อไว้ใช้รองรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นค่ะ มีเครื่องมือรองรับไว้ก็จะดีกว่า ก็เหมาะสำหรับตัว Happy Health Premier ค่ะ หรือสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว มีประกันกลุ่มอยู่แล้ว มีประกันฉบับอื่นอยู่แล้วนะคะ และต้องการเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้สูงมากขึ้นนะคะ ก็สามารถเลือกนะคะทำหรือเลือกเพิ่มวงเงินความคุ้มครองกับตัว Happy Health Premier ได้ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะก็จะมีแผนนะคะที่ให้เลือกนะคะ แบบมี deductible นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของรายละเอียดแบบประกันนะคะ ตัว Happy Health Premier อายุที่รับประกันนะคะ สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีจนถึง แปดสิบ ปีค่ะ สามารถชำระเบี้ยหรือต่ออายุได้เรื่อยๆ จนถึงอายุ เก้าสิบแปด ปีเลยค่ะ ระยะเวลาชำระเบี้ยนะคะ หนึ่ง ปีค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะชำระเบี้ยเป็นรายปี ราย หก เดือน ราย สาม เดือน หรือแม้แต่รายเดือนก็ได้ค่ะ ในส่วนของแผนความคุ้มครองนะคะ ตัว Happy Health Premier นะคะ มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม แผนค่ะ แผนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นแผน ห้า ล้านบาท และแผนสุดท้ายนะคะ วงเงินความคุ้มครองสูงถึง สิบ ล้านบาทค่ะ ในแต่ละแผนนะคะ ก็สามารถเลือกได้อีกนะคะ ว่าท่านจะเลือกแบบไม่มีความรับผิดส่วนแรก ไม่มี deductible นั่นเอง หรือจะมีความรับผิดส่วนแรกอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ และในส่วนของความรับผิดส่วนแรกเนี่ย สามารถเลือกได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของความรับผิดส่วนแรกนะคะ ยิ่งท่านเลือกความรับผิดส่วนแรกเยอะเท่าไหร่เนี่ยค่าเบี้ยก็จะถูกลงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของผลประโยชน์และความคุ้มครองของ Happy Health Premier กันบ้างค่ะ อย่างที่เมื่อกี้เราทราบกันแล้วนะคะ ว่าตัว Happy Health Premier เนี่ยจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สาม แผน แผน หนึ่ง ล้านบาท แผน ห้า ล้านบาท และแผน สิบ ล้านบาท ตัวนี้ค่ะความพิเศษแรกที่เรามอบให้นะคะ กรณีที่ท่านค่ะเข้าพักรักษาตัวจากโรคมะเร็ง หัวใจ หรือหลอดเลือดสมองค่ะ วงเงินแผนที่ท่านเลือกนะคะ จะ top up เพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ท่านเลือกทำแผน หนึ่ง ล้านบาท แต่ท่านต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ ด้วยโรคมะเร็ง ตัววงเงินก็จะ top up เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนั่นเองค่ะ
ความคุ้มครองที่บอกว่า หนึ่ง ล้านบาท ห้า ล้านบาท หรือ สิบ ล้านบาทนั้น เป็นความคุ้มครองต่อครั้งหรือต่อปีคะ
ค่ะ ในส่วนของประเด็นคำถามเกี่ยวกับตัววงเงินความคุ้มครองนะคะ จะต้องบอกว่าตัว Happy Health Premier ของเราเนี่ยพิเศษมากๆค่ะ เพราะเป็นวงเงินต่อครั้งการรักษาค่ะ ซึ่งวงเงินต่อครั้งการรักษานะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีความกังวลว่าตัวเองอาจจะต้องมีโอกาสเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบ่อยนะคะ ก็เลือกเป็นประกันสุขภาพที่เป็นวงเงินต่อครั้งการรักษาก็จะดีกว่าค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของประเด็นความคุ้มครองกันบ้างนะคะ ในกลุ่มแรกกันก่อนกลุ่มกรณีเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในหมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่ห้าค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะจะต้องขออนุญาตเรียนแจ้งว่าจริงๆความคุ้มครองเนี่ยเราจ่ายตามจริงทั้งสิ้น สิ่งที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ ในส่วนของค่าห้องพักค่ะ ในส่วนของค่าห้องพักนะคะ เราจะมีวงเงินให้ในแต่ละแผน แผนที่หนึ่งนะคะ แผนหนึ่งล้าน แผนที่สอง แผนห้าล้านเนี่ยวงเงินค่าห้องพักจะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อวันค่ะ แล้วก็ในส่วนของแผนที่สามนะคะ สิบ ล้านบาทเนี่ยตัวของวงเงินค่าห้องนะคะ สูงถึง ห้าพัน บาทต่อวันแต่หลายๆท่านอาจจะมีความกังวลว่าวงเงินเท่านี้เนี่ยมันจะพอหรือเปล่า เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพเนี่ยค่าห้องมันก็คือเป็นหมื่นแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะเราพิเศษให้นะคะ เพราะเรานะคะให้ความคุ้มครองเป็นวงเงินหรือค่าห้องพักเดี่ยวเริ่มต้นของโรงพยาบาลนั้นแล้วแต่จำนวนเงินใดจะมากกว่า ดังนั้นค่ะหมดกังวลเรื่องค่าห้องพักได้เลยนะคะ ไม่ว่าค่าห้องพักเดี่ยวในโรงพยาบาลนั้นจะเริ่มต้นที่ หมื่นสองพัน เราก็ให้ความคุ้มครองที่ หมื่นสองพัน ค่ะ
รบกวนช่วยขยายความในส่วนของความคุ้มครองสำหรับค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานของแต่ละโรงพยาบาลให้หน่อยค่ะ
ในส่วนของความคุ้มครองนะคะ ค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานในแต่ละโรงพยาบาลนะคะ ในตัว Happy Health Premier ค่ะ จะให้ความคุ้มครองนะคะ ตามราคาค่าห้องพักเดี่ยวที่ต่ำที่สุดของแต่ละโรงพยาบาลนั้นค่ะ
สมมุติว่าเราซื้อแผนความคุ้มครองสูงสุดที่ สิบ ล้านบาทต่อครั้ง ซึ่งให้ความคุ้มครองค่าห้องพักอยู่ในราคา ห้าพัน บาทต่อวัน หรือไม่เกินราคาค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน หากโรงพยาบาลที่เราเข้าพักรักษาตัวมีราคาค่าห้องเดี่ยวธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อคืน บริษัทจะให้ความคุ้มครองวงเงินค่าห้องที่ หนึ่งหมื่น บาทด้วยหรือไม่คะ
ในส่วนของประเด็นคำถามนี้นะคะ เราจะให้ความคุ้มครองในส่วนของราคาค่าห้องพักเดี่ยวมาตรฐานเริ่มต้นของโรงพยาบาลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทได้เลยค่ะ
ในทางกลับกัน หากเราเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ราคาห้องพักไม่สูงมาก เช่น ค่าห้องเดี่ยวธรรมดาอยู่ที่ สองพัน บาท และมีค่าห้องพิเศษ วี ไอ พี อยู่ที่ราคา สามพัน บาท กรณีเช่นนี้ บริษัทจะให้ความคุ้มครองค่าห้องแบบ วี ไอ พี ในราคา สามพัน บาทได้หรือไม่อย่างไรช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของประเด็นคำถามนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกอัปเกรดนอนห้องพัก วี ไอ พี ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในวงเงิน สามพัน นี้นะคะ มันไม่เกินวงเงินที่ลูกค้ามีนั่นก็คือ ห้าพัน บาท ดังนั้นลูกค้าสามารถนอนห้องพัก วี ไอ พี ได้เลย ตัวของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตก็จะให้ความคุ้มครองลูกค้าค่ะ
และหากในวันที่เราเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ปรากฏว่าห้องพักเดี่ยวแบบมาตรฐานเต็ม ลูกค้าจึงจำเป็นต้องพักรักษาตัวในห้องเดี่ยวพิเศษ หรือห้องแบบ วี ไอ พี กรณีเช่นนี้ บริษัทจะให้ความคุ้มครองค่าห้องพักให้กับลูกค้าอย่างไรคะ
ค่ะ ในส่วนของประเด็นคำถามนี้นะคะ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆ ตัวห้องพักเดี่ยวราคาเริ่มต้นของโรงพยาบาลนั้นนะคะ เต็ม ลูกค้าสามารถเข้าพักรักษาตัวนะคะ ในห้องที่สูงกว่าได้ค่ะ แต่ถ้าหากตัวของห้องพักเดี่ยวเนี่ยว่างเมื่อไหร่ลูกค้าก็จะต้องกลับมาพักรักษาตัวในห้องพักเดี่ยวเริ่มต้นของโรงพยาบาลค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของความคุ้มครองในกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มผลประโยชน์กรณีที่ไม่ต้องเข้ารับการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในหรือผู้ป่วยนอกนั่นเองตัวนี้นะคะสิ่งที่พิเศษมากๆนะคะสำหรับคนที่มีความกังวลเรื่องโรคร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคไตนะคะหรือโรคมะเร็ง ตัวนี้เรามีวงเงินความคุ้มครองให้ค่ะ ตัววงเงินจะเป็นวงเงินต่อปีกรมธรรม์นะคะ แผนที่หนึ่งวงเงินจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อปีกรมธรรม์แผนที่สองวงเงินจะอยู่ที่สามล้านบาทต่อปีกรมธรรม์และแผนที่สามนะคะวงเงินสูงถึงห้าล้านบาทต่อปีกรมธรรม์นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าวันนี้ค่ะสำหรับนะคะ ลูกค้าที่กังวลว่าหากเจ็บป่วยด้วยโรคไตแล้วก็โรคมะเร็งไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าการรักษามันไม่ได้จบแค่การเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเท่านั้น แต่มันมีการที่จะต้องเข้ามาโรงพยาบาล อาจจะต้องมาล้างไต มาให้เคมีบำบัดต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นวงเงินในกรณีผู้ป่วยนอกนะคะ ซึ่งเป็นวงเงินต่อปีการรักษา นั่นแปลว่าในกรณีที่ท่านเนี่ยไปล้างไตนะคะ หรือไปให้เคมีบำบัด ไปทำรังสีต่างๆนะคะ ท่านก็สามารถใช้วงเงินตัวนี้ได้ค่ะ และในส่วนของผลประโยชน์พิเศษเพิ่มเติมนะคะ ที่ตัวนี้เพิ่มมาให้นะคะ นั่นก็คือค่าชดเชยสำหรับผู้ป่วยอาการวิกฤต ตัวนี้นะคะ ขอสงวนสิทธิ์หนึ่งครั้งตลอดชีวิตของผู้เอาประกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะให้ความคุ้มครองในกรณีที่ตัวผู้เอาประกันหรือลูกค้านะคะ ได้รับคำวินิจฉัยจากแพทย์ว่าตกเป็นหนึ่งในผู้ป่วยอาการวิกฤต ซึ่งตัวอาการวิกฤตของเรานะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในส่วนของห้าอาการวิกฤตของเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งค่ะ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขกระดูกหัวใจปอดตับไตตับอ่อน หรือแม้กระทั่งลำไส้นะคะ ถ้าท่านต้องผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะคะ ท่านก็รับเงินก้อนไปเลยเงินชดเชยนะคะ สูงถึง สามแสน บาทค่ะ กลุ่มที่สอง เรียกว่าการบำบัดรักษาโรคมะเร็งระยะลุกลามค่ะกลุ่มที่สามนะคะ การเข้ารับการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู และได้รับการรักษาด้วยการใช้เครื่องช่วยหายใจแบบสอดท่อค่ะ หรือเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอด เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ สี่ค่ะ การผ่าตัดที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะสำคัญได้แก่ สมอง ไขสันหลัง ปอด ตับ และหัวใจ สุดท้ายนะคะ การรับการรักษาด้วยการผ่าตัดซับซ้อนที่กำหนด และเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในระยะเวลาต่อเนื่องกัน ยี่สิบ วันขึ้นไปค่ะ ถ้าท่านตกเป็นหนึ่งในห้าของผู้ป่วยที่ระบุมาทั้งหมดนะคะ ท่านก็จะได้รับเงินก้อนไปเลย สามแสน บาทค่ะ ซึ่งตัวเงินก้อนนี้นะคะ ท่านก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของการรักษาอย่างเดียว สามารถนำไปใช้ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆ หรือเป็นเงินชดเชยรายได้ที่สูญหายไประหว่างที่ท่านเข้ารับการรักษาตัวอยู่ก็ได้ค่ะ อีกทั้งยังมีในส่วนของเงินชดเชยรายได้นะคะ สูงสุด สองพัน บาทต่อวัน ในกรณีที่ท่านนะคะ ไม่ใช้สิทธิ์เรียกร้อง ตัวค่ารักษาผู้ป่วยในกับตัว Happy Health Premier นั่นเองค่ะ ความคุ้มครองเยอะขนาดนี้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยเรื่องค่าเบี้ยว่าค่าเบี้ยของเราเนี่ยแพงหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะฟิลขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อเห็นภาพชัดเจน เพศชายอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ซื้อตัว Happy Health Premier แผน ห้า ล้านแบบไม่มีความรับผิดส่วนแรกนะคะ จ่ายค่าเบี้ยเพียงแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ และในส่วนของเพศหญิงนะคะ ซื้อแผนเดียวกันเลยค่ะ Happy Health Premier แบบไม่มีความรับผิดส่วนแรกแผน ห้า ล้านนะคะ เพศหญิงจ่ายค่าเบี้ยเพียงแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง และสำหรับท่านใดนะคะที่มีสวัสดิการ มีประกันกลุ่ม หรือมีประกันสุขภาพฉบับอื่นอยู่แล้วนะคะ ท่านก็สามารถเลือกซื้อนะคะ แผนนะคะ แบบมีความรับผิดส่วนแรกก็จะทำให้ค่าเบี้ยเนี่ยถูกลงอีกด้วย แน่นอนค่ะในส่วนของ Deduct นะคะที่ได้กล่าวไปตอนต้นนะคะ มีให้เลือกนะคะด้วยกันนะคะ สองแบบนั่นก็คือ Deduct สามหมื่น และ Deduct หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ค่าเบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายมาสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะคะ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท และเมื่อรวมกับตัวเบี้ยประกันชีวิตแล้วนะคะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนั่นเองค่ะจากที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะคะ ทุกท่านนะคะก็คงจะสังเกตเห็นแล้วว่าตัว Happy Health Premier นะคะไม่ได้มีดีแค่ในส่วนของความคุ้มครองเท่านั้น เพราะตัวนี้ยังเพิ่มในส่วนของความคุ้มครองต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวงเงินความคุ้มครองที่เป็นวงเงินต่อครั้งการรักษาค่ะ ค่าห้องนะคะที่คุ้มครองนะคะ เป็นวงเงินหรือค่าห้องพักเดี่ยวมาตรฐานเริ่มต้นของแต่ละโรงพยาบาลค่ะ ในส่วนของค่าผ่าตัดแพทย์นะคะ ก็คุ้มครองตามที่จ่ายจริงค่ะ อีกทั้งยังมีในส่วนของเงินชดเชยรายได้นะคะ ในกรณีที่เข้ารับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน อาจจะทำให้ขาดรายได้ไป เราก็มีในส่วนของวงเงินชดเชยรายได้ให้สูงถึง สองพัน บาทต่อวันสำหรับแผนที่ไม่มีความรับผิดส่วนแรก และลูกค้าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหม การเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในกับทางตัว Happy Health Premier ค่ะ อีกทั้งนะคะยังเพิ่มวงเงินความคุ้มครองผู้ป่วยอาการวิกฤตอีกด้วย หากลูกค้านะคะตกเป็นหนึ่งในผู้ป่วยอาการวิกฤตก็จะได้รับเงินก้อนไปเลยนะคะ สูงถึง สามแสน บาทค่ะ หากถามนะคะว่าตัว Happy Health Premier เนี่ยเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดบ้างนะคะ จะต้องขออนุญาตเรียนแจ้งเลยว่าเหมาะสำหรับทั้งคนที่ไม่เคยมี สวัสดิการไม่เคยมีประกันสุขภาพนะคะ และต้องการประกันสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่ารักษาพยาบาล หรือแม้กระทั่งในกรณีที่ตกเป็นผู้ป่วยอาการวิกฤต ตัวนี้ก็เหมาะมากๆค่ะ อีกทั้งค่ะยังมีในส่วนของ เงินชดเชยให้อีกด้วย อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เหมาะมากๆนะคะ นั่นก็คือคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มหรือสวัสดิการจากที่ทำงานนะคะ รวมถึงคนที่มีประกันฉบับอื่นอยู่แล้ว แต่ต้องการเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้มันครอบคลุมนะคะ เนื่องจากเราก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องถูกไหมคะ วงเงินที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมในอนาคต ต้องการเพิ่มวงเงินความคุ้มครองค่ะ ก็สามารถเลือกทำแผนที่มี deductible ได้ ซึ่งยิ่งเลือก deductible สูงเท่าไหร่นะคะ ค่าเบี้ยก็จะยิ่งถูกลงเท่านั้นค่ะ
แผน Happy Health Premier เราสามารถซื้อประกันสุขภาพแบบมีค่ารับผิดส่วนแรกหรือ Deductible ได้ เลยอยากถามว่าการซื้อประกันแบบติด Deductible เหมาะกับลูกค้ากลุ่มใดคะ
สำหรับกลุ่มลูกค้านะคะที่เหมาะสำหรับการซื้อประกันแบบมี deductible นะคะ ก็คือวันนี้กลุ่มที่มีตัวสวัสดิการหรือประกันสุขภาพฉบับอื่นอยู่แล้ว แต่ต้องการเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้มันสูงขึ้นนะคะ เพราะอาจจะกังวลว่าในอนาคตเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมันอาจจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้วงเงินที่มีอยู่อะค่ะมันอาจจะไม่ครอบคลุม ในกรณีที่ลูกค้าซื้อ deductible นะคะ ยิ่งซื้อ deductible สูงเท่าไหร่ตัวค่าเบี้ยก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้น แต่มันก็จะมีในส่วนของ deductible ที่ลูกค้าจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ สมมุติเลือกซื้อ deduct สามหมื่น สามหมื่น แรกของการรักษานะคะ ลูกค้าก็จะต้องจ่ายเงินตัวเองถูกไหมคะ แต่ถ้าลูกค้ามีสวัสดิการหรือมีประกันลูกค้าก็สามารถไปเบิกเคลมกับสวัสดิการ หรือประกันที่ลูกค้ามี และส่วนที่เกินจาก สามหมื่น ก็มาเบิกกับทางกรุงเทพประกันชีวิตได้ค่ะ
หากเราซื้อประกันแบบติด Deduct ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาในภายหลังต้องการถอด Deduct ออก หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือว่าต้องการให้บริษัทคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตั้งแต่บาทแรกเลย สามารถทำได้หรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแบบมี deduct ไว้นะคะ แล้วในภายหลังเนี่ยอยากจะให้ทางบริษัทนะคะรับผิดชอบตั้งแต่ส่วนแรกสามารถทำได้ไหมนะคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยลูกค้านะคะก็ยื่นเรื่องส่งเอกสารนะคะ พูดง่ายๆก็คือส่งเอกสารเข้ามาใหม่ บริษัทก็พิจารณาใหม่ ซึ่งเคสแบบนี้นะคะอาจจะมีเคสที่บริษัทอาจจะปฏิเสธการรับประกันได้ เนื่องจากประวัติสุขภาพที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะ บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะคะที่ถือตัว Happy Health Premier นะคะ ต่อเนื่องนะคะ ห้า ปี และมีอายุอยู่ในช่วง ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ปรับลด deduct ได้ หนึ่ง ครั้งตลอดชีวิตค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะดีมากๆเลยเหมาะสำหรับลูกค้าวันนี้นะคะ ที่อาจจะมีในส่วนของสวัสดิการจากที่ทำงาน หรือประกันกลุ่ม ต่อมาในวัยเกษียณแน่นอนค่ะ ตัวสวัสดิการตรงนั้นก็จะหายไปถูกไหมคะ ถ้าท่านซื้อแบบมี deduct ไว้นั่นแปลว่าหลังจากที่ท่านเกษียณในส่วนของ deduct ท่านจะต้องรับผิดชอบเอง ท่านจะต้องเอาเงินเก็บมาใช้ฉะนั้นค่ะในช่วงเวลานั้นค่ะ ห้าสิบ ห้าถึงหกสิบห้า เนี่ยท่านก็สามารถปรับลดแผนค่ะ จากเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านซื้อแบบ deduct หนึ่งแสนไว้ ท่านสามารถปรับลดนะคะ เหลือเป็น deduct สามหมื่น ได้ค่ะ หรือถ้าท่านซื้อแบบ deduct สามหมื่น ไว้นะคะ ท่านก็สามารถปรับลดเป็นแบบไม่มี deduct เลยได้ค่ะ ซึ่งเราต้องบอกนะคะว่าตัวนี้พิเศษมากๆค่ะ เรียกได้ว่าสามารถสร้างความคุ้มครองให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ในแต่ละช่วงชีวิตของตัวลูกค้าได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางดิฉันนะคะ และบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตก็ขอฝากตัวของ บี แอล เอ Happy Health Premier ไว้ด้วยนะคะ
จอยก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะเข้าใจในเรื่องของความคุ้มครองประกันสุขภาพมากขึ้นนะคะ และอย่าลืมค่ะ ชีวิตและสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราจะนำมาเสี่ยงไม่ได้ ดังนั้นอย่าลืมหมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพกันนะคะ ฝากติดตามรายการชี้เป้าประกันปังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ชี้เป้าประกันปัง by ศรีกรุงไลฟ์โบรคเกอร์